สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพ้อพี่น้องอีกคือเก่านะครับ เอ็ด คชพล คนเมืองยศ ได้เวล่ำเวลาคือเก่าครับ ของทุกอย่างมันมีเวลาของมันเนาะพี่น้องเนาะ คือจั่งแอร์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ไว้แล้วโดน มันกะตันซะเด้ บาดนี้ก็ได้ ต้องเอิ้นช่างมาล้างครับ ทีมงานช่างของเฮาครับ พี่โต พี่โตช่างแอร์ โอ้ย ลาวล้างให้คักเด้พี่น้อง ลาวเฮ็ดคักคัก ข้อยก็เห็นคนล้างแอร์มาหลายแล้วล่ะ แต่ว่าช่างโตลาวเฮ็ดคักอีหลีเด้พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งติล่ะพุ้นน่ะ ลาวเอาน้ำค่อยๆ ฉีด ก่อนสิเอาน้ำฉีดเนี่ย เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งการกรรมวิธีของลาวในการล้างแอร์ เป็นหยังผมจั่งใช้บริการลาว เพราะว่าช่างโตนี่ลาวเฮ็ดดี ลาวเฮ็ดละเอียดครับ ลาวงัดออกมาเบิดเลยเด้ ลาวงัดออกมาเบิดเลย ในโตแอร์นะครับ ม้างออกมาบักอย่างดี เอามาปัด เอามาเป่านะครับ ส่วนคอยล์หม่องนี้บ่ เพิ่นก็สิฟอกเป็นโฟมครับ ฟอกมันสิเป็นโฟมนะ คือจั่งโฟมล้างรถนี่พี่น้อง ลาวก็สิเอาแปรงสีฟันมาค่อยแบบถูๆ ถูๆ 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 ให้นี่ เห็นบ่ ลาวโอบโฟมไว้พี่น้อง บาดนี้ลาวก็เอาแปรงครับ เป็นแปรงนี่ค่อย คือจั่งเฮาสีแข้วนี่นะ นี่ลาวเฮ็ดดีดีครับ เกลี้ยงค่อนหล่อนเลยเด้พี่น้อง เกลี้ยงคักเกลี้ยงแน่ ลาวล้าง <laughs> ล้างคักล้างแน่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่งติล่ะนี่ น้ำโฟมย้อยโปก โปก โปกลง เกลี้ยงคักเกลี้ยงแน่แท้ๆ เด้ลาวล้าง โอ้ย สมราคาลาวอยู่ครับ คุ้มค่ากับการลอยคอ โอ้ย รอคอยครับพี่น้อง นี่พอหลังจากลาวโอบโฟมไปแล้ว ลาวก็สิใส่ตัวแนวฉีดน้ำทำความสะอาดครับ พิถีพิถันค่อยๆ เฮ็ดใจเย็นๆ นะครับ ลาวล้างแอร์โดนเด้พี่น้อง เป็นชั่วโมงพุ้นเด้ บ่แม่นล้างมารวดตวดตาดแล้วไปโลดเด้ ช่างโตเฮาก็ได้นะครับ นี่ล่ะ ก็เลยต้องใช้บริการลาวสำหรับช่างโต